สวัสดีครับ ผมหน่วยไพศาลเทคนิควันนี้ก็จะมา รีวิวจอแอนดรอยด์ตัวรุ่นกับรถ TOYOTA vios ครับปี18 วันนี้ครับลูกค้าเปลี่ยนหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ สวยงามลงตัวครับ อันนี้คือหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็จอเปลี่ยนใหม่สวยงามมากๆลงตัวพอดีครับ แล้วก็ตัวนี้วันนี้ลูกค้าครับลองเล่นกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับ สวยงามลงตัวมากๆนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็นะครับวันนี้ลูกค้าก็เพิ่มพิเศษด้วยการใส่กล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ แบบนี้ชัดจริงๆนะครับชัดจริงๆนะครับกล้องบันทึกหน้าด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือมีคุณสมบัติครับที่สามารถครับเล่น USB ได้2ช่องเล่นที่มันจะดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ แล้วก็ครับกับการเล่น FM ครับ FM เล่นได้เหมือนเดิมนะครับเล่นได้เหมือนเดิมหาคลื่นได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงกับการที่นะครับจะเล่นนะครับ กับการที่เราจะเล่นปรับแต่งเสียงครับ EQ ปรับแต่งเสียง 10 ระดับนะครับเล่นได้เช่นกันนะครับ แล้วก็กับตัวเก่งเขาก็คือการเล่นนะครับ YouTube YouTube ครับเล่นได้ครับ ถ้าเกิดรุ่นที่มี control มันสามารถ control ได้ปกติเลยครับ control ได้ปกตินะครับ YouTube มาแล้วนะครับ แบ่ง 2 หน้าจอได้ในการที่เราจะแบ่ง 2 หน้าจอแบ่งได้เลยนะครับแบบนี้ครับ ก็กดครับให้มันขึ้นแล้วเราก็จะแบ่งถ้าไม่ต้องการเราก็ปลดทิ้งกลับไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ รวมถึงกับการที่เราจะเล่นนะครับ Google Map ได้เช่นกันนะครับ
อันนี้ Google ครับ
Google นะผิดนะครับMap นะครับ Map อยู่นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบ่ง2หน้าจอได้เช่นกันครับสำหรับท่านที่ใช้รถ TOYOTA นะครับ vios อยู่ครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นจอโดยตรงครับ หรือจะเพิ่มกล้องบันทึกหน้าหลังสามารถทำได้ทั้งหมดครับ ก็คือทักทายมาคุยผมงวนครับที่ร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ